สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการคุยกับหมออัจจิมานะคะ เรามีนัดกันในการอัปเดต เรื่องราวที่จะเป็นแรงบันดาลใจในการดูแลสุขภาพ
เรื่องสุขภาพและก็ความงาม
เนี่ยอันนี้สำคัญค่ะคุณหมอคะวันนี้ค่ะ
อือฮึ
ประเด็นที่คุณหมอเปิดมาเนี่ยจันจะบอกเลยว่าต้องเป็นสิ่งที่ทุกคนสนใจ เพราะสองคำง่ายๆเลยถ้าถามใครๆในโลกนี้ว่าคุณกลัวอะไรมากที่สุด
อืม
กลัวแก่ กลัวอ้วน
อืมจริง
<laughs> เพราะอ้วนทำให้ดูแก่
จริง
เพราะเดี๋ยวแก่ไปมันก็ต้องอ้วน
จริงๆแล้วเนี่ยความอ้วนเนี่ยมันเป็น
อืม
aging มันเป็นความแก่อันหนึ่งสัญญาณความแก่อืม
ใช่ไหมคะ อื
ที่เกิดจากร่างกายเนี่ยการทำงานการเผาผลาญมันน้อยลง
ม ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นอ้วนไม่ดี คุณหมอบอกอ้วนเป็นโรค อ้วนดูแก่อ้วนไม่สวยไม่หล่อ
อ้วนเป็นโรค ใช
ห่ลายคนพยายามสรรหาวิธีที่จะลดความอ้วน ใช้เวลานานรอไม่ไหวค่ะ ไปทางลัดเลย
อื
<laughs> นั่นก็คือดูดไขมัน
ม ดูดไขมัน
แต่คุณหมอบอกว่าผลพวงหรือว่าเอ่อเอฟเฟกต์จากการดูดไขมันที่มันร้ายๆแย่ๆก็มีใช่ไหมคะ
อืมใช่ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยต้องคุยกันถึงเรื่องของความทรมานใจหลังการดูดไขมัน
โอ้ตาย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 ดีค่ะ ใครที่เคยเจอความทรมานใจนี้แล้ว เดี๋ยวมาดูส่วนใครที่คิดจะไปดูดลองดูทำการศึกษาข้อมูลก่อนอ่าอดใจรอนะคะ
ใช่ ลองฟังดูค่ะ
เพราะว่านั่นจะเป็นช่วงของหมอชวนคุยค่ะ แต่ว่าข่าวแรกของเราในวันนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการลดความอ้วน
อือหือ
แต่จะถูกหรือผิดวิธีมาติดตามกันในช่วงหมอคุยข่าวค่ะ หมอคุยข่าวสนับสนุนโดยออวิเต้ นวัตกรรมเพื่อความขาวกระจ่างใส ที่ได้รับการวิจัยและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะจากประเทศเกาหลี ข่าวที่เราหยิบมาคุยกันในวันนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการลดความอ้วนนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ข่าวใหม่ไม่ใช่ข่าวแปลกแต่เราได้ยินบ่อยๆแล้วมันก็มาแล้วมาอีกมา
จริงด้วยประจำเลย แบบรูปเดิมด้วยนะก็คือ่ขายในรูปของอาหารเสริม
ใช ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าผสมยาเข้าไป
นั่นเลยค่ะ วันนี้เป็นข่าวนะคะจากอย.เลยค่ะ องค์การอาหารและยาเนี่ยนะคะ
อืม
เขาออกมาเปิดเผยว่ามีการพิสูจน์ผลิตภัณฑ์น้ำมันรำข้าวและจมูกข้าวยี่ห้อหนึ่งบรรจุแคปซูลนะคะ ผสมยาลดความอ้วนเฟนฟลูรามีน ซึ่งเป็นยาที่เพิกถอนไปแล้วตั้งแต่ปี สี่สาม ค่ะ ซึ่งก็ได้ทำการตรวจสอบไปแล้วเรียบร้อยมีสารตัวนี้จริง
มีจริงๆ
แล้วก็กำลังจะอยู่ในระหว่างการดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ เขาบอกว่าเจ้ายาลดความอ้วนที่ผสมสารเฟนฟลูรามีนตัวนี้เนี่ยมีความสัมพันธ์กับการเกิดความผิดปกติของลิ้นหัวใจ ซึ่ง
ใช่
ทานแล้วอาจจะให้ถึงขั้นเสียชีวิตเลยเหรอคะคุณหมอ
ถูกค่ะเพราะว่าอันนี้จริงๆเนี่ยเขาเพิกถอนไปแล้ว
ค่ะ
ก็จะเหมือนกับตัวไซบูทรามีนซึ่งอันนั้นก็เหมือนกันเพราะว่ามันทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจ แล้วก็ทำให้เกิดผลข้างเคียงกับคนไข้ได้
อืม แต่อย่างนี้ที่เขาลักลอบผสมเพราะว่ามันออกฤทธิ์ลดความอ้วนได้จริงเหรอคะ
อืม ได้แน่นอนค่ะเพราะว่ามันไปออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทพวกนี้ทำให้ลดความอยากอาหาร
อ๋อ อ๋อ
คืออะไรที่ไปออกฤทธิ์ที่สมองส่วนกลางก็คือสมองที่ทำให้เราเนี่ยไม่อยากอาหารเนี่ยมันเห็นผลหมด
ค่ะ
เพราะคนไข้จะไม่หิวแล้วก็ไม่ทาน
อืม น่ากลัวจังเลยอะ
อืม น่ากลัวมากเพราะว่ามันทำให้เกิดฤทธิ์ผลต่อสุขภาพร่างกายซึ่งมันเป็นรุนแรงจนกระทั่งถึงอาจสามารถทำให้เสียชีวิตได้
ค่ะ อืมซึ่งแน่นอนว่ายาพวกเนี้ยแคปซูลเหล่านี้เขาจะลักลอบขายทางอินเทอร์เน็ตผิดกฎหมายแน่นอนแล้วก็ลักลอบใส่สารที่ต้องห้ามด้วย
อืม ใช่ ใช่ ถูกค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเขาขออนุญาตเขาก็ไม่ใส่
อา
กลุ่มของพวกอาหารเสริมพวกนี้มันเป็นอะไรที่มันเห็นผลช้าเวลาเรารับประทานอาหารเสริมเนี่ยมันเป็นแค่ตัวช่วยตัวหนึ่งแต่จริงๆเราก็ต้องรักษาความอ้วนให้ถูกวิธี
ค่ะ ค่ะ
คือต้องพยายามไปปรับระบบเผาผลาญของร่างกายไม่ใช่ไปลดความอยากอาหารอืม
ค่ะ แต่คุณหมอบอกว่าวิธีจะลดความอ้วนให้ถูกวิธีจริงๆเนี่ยควรจะต้องสั่งยาโดยแพทย์เท่านั้น
จริงๆแล้วเนี่ยแม้กระทั่งยาที่ถูกจ่ายโดยแพทย์ก็ยังถือว่ามีผลข้างเคียง
ค่ะ อ๋อ
อย่างเช่นยาที่ถูกจ่ายกันบ่อยๆก็จะเป็นหนึ่งยาที่ขับปัสสาวะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคนไข้ใช้เยอะๆและใช้นานๆก็อาจจะทำให้มีการสูญเสียพวกเกลือแร่สูญเสียน้ำเข้าไปในร่างกายได้ หรือว่าการให้ยาในกลุ่มของไทรอยด์ฮอร์โมนเพื่อจะทำให้ร่างกายมีการเผาผลาญอาหารมากขึ้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นตัวหนึ่งที่ส่งผลโดยตรงต่อความสมดุลของการทำงานของต่อมไทรอยด์ซึ่งมันมีผลต่อร่างกาย ซึ่งอาจจะทำให้เราเนี่ยมีปัญหาของไทรอยด์ไปตลอดชีวิตก็ได้
อืม
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่สมัยก่อนที่เรามีการจ่ายก็คือยาลดความอยากอาหาร ก็คือเนี่ยค่ะในกลุ่มของพวกเนี้ยเฟนทูรามีนพวกเฟนตามีนแล้วก็กลุ่มของไซบูทรามีน
อืม ค่ะ แล้วอาการข้างเคียงที่เกิดจากการรับประทานยาลดความอ้วนมันมีบ้างไหมคะคุณหมอ
มีพวกนี้ก็ใจสั่นความดันสูงขึ้นนะอาจจะมีอาการท้องผูก
อืม ค่ะ
มากขึ้นปากแห้งอะไรเงี้ยนะคะหรือบางทีก็อาจจะมีจิตร้อนประสาทร้อน
คือฟังแล้วเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่เจ้าเนื้อนะคะ <laughs> แต่แนนคิดว่าแนนจะไม่เลือกวิธีการรับทานยาลดความอ้วนเพราะมันอาจจะเกิดผลข้างเคียงได้
ใช่จริงๆแล้วเนี่ยการรักษาความอ้วนที่ถูกต้องมันควรจะไปดูว่าต้นเหตุของการเกิดความอ้วนเนี่ยมันเกิดจากอะไรแล้วก็พยายามไปรักษาที่ต้นเหตุของความอ้วนนะแล้วก็พยายามปรับสมดุลการทำงานของร่างกายให้มันมีเมตาบอลิซึมหรือการเผาผลาญที่ดี
ค่ะ อืม
ซึ่งพอมีร่างกายมีการเผาผลาญที่ดีเนี่ยแล้วก็ไปปรับลักษณะของการกินของเรา
อืม
ไม่กินอาหารอักเสบไม่กินอาหารที่มันให้พลังงานสูงเกินไปต่อความต้องการของร่างกาย ใช้ไม่หมดก็จะเหลือเก็บไปเป็นความอ้วน
นี่
อ่าเพราะฉะนั้นก็ถ้าเราทำให้ทุกอย่างมันสมดุลไปด้วยกันไอ้ปัญหาความอ้วนมันก็จะลดลง
ค่ะ
แต่ความอ้วนเนี่ยยังไงก็ต้องรักษา เพราะว่าไม่รักษามันก็จะกลายเป็นโรคอ้วนนะกลายไปเป็นโรคเรื้อรังต่อไปในอนาคตใช่
โรคอื่นๆอื มค่ะ
ก็ต้องรักษา
อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ดูรายการเราแล้วไม่อ้วนแน่นอนนะคะ
ให้ถูกวิธี อืม
เพราะว่าเราก็จะมีวิธีในการลดความอ้วนแบบถูกวิธี แต่ถ้าบางคนไปทำมาแล้วผิดวิธี
อืม
<laughs> อาจจะเกิดอาการทุกข์ใจตามมาได้ อย่างที่คุณหมอบอกว่าวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของการดูดไขมันค่ะ ความทุกข์ใจหรือความทรมานใจ
ทรมานใจ หลังจากการดูดไขมัน
มันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงหมอชวนคุยค่ะมะละกอ ปัญหาท้องผูกมักทำให้ผิวไม่ขาวใสหม่นหมอง ดังนั้นหากทานมะละกอเป็นประจำ รับรองไร้ปัญหาท้องผูกมากวนใจ เผยผิวขาวใสได้อย่างแน่นอน
ไม่ว่าชีวิตของคุณจะอยู่ในโหมดไหน ความสุขที่สมบูรณ์ นอกจากความสำเร็จแล้ว การมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ และผิวพรรณที่สวยงามจากภายในสู่ภายนอก คือสิ่งที่เราเลือกได้ เพราะชีวิตของคุณดีไซน์ได้
ศูนย์การแพทย์ medisci อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์การแพทย์ที่ให้บริการด้านสุขภาพและความงาม มุ่งเน้นการดูแลสุขภาพและความงามแนวรุก โดยการผสมผสานศาสตร์การแพทย์แผนปัจจุบัน แผนทางเลือก และศาสตร์การแพทย์ธรรมชาติบำบัดโฮมีโอพาธีศาสตร์การแพทย์ด้านความงามที่ทำให้คุณสวยจากภายในสู่ภายนอกหมอชวนคุยช่วงที่หนึ่ง สนับสนุนโดย ศูนย์การแพทย์ medisci อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์สุขภาพและความงาม โทร ศูนย์ สอง เก้า ห้า สี่ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ ถึง หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ได้เวลาของหมอชวนคุยกันแล้วนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าสิ่งที่ทรมานใจหลังจากไปดูดไขมันมาเนี่ยคืออะไรบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยบางคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าดูดไขมัน
อืม
มันคือวิธีการทำยังไงคะคุณหมอคะการดูดไขมันเนี่ยค่ะ
การดูดไขมันจริงๆแล้วก็ตรงตามชื่อของมันก็คือการเอาไขมันในชั้นใต้ผิวหนังออก วิธีการของมันก็คือเราจะเปิดผิวเล็กน้อยเสร็จแล้วก็ใส่ท่อเข้าไป
อื
แล้วก็ดูดออก
ค่ะ
อืมซึ่งการดูดเนี่ยสามารถจะทำได้ง่าย โดยอาจจะแค่อาศัยมือของแพทย์ใส่ท่อเข้าไปแล้วก็ดูดออก
อื
นะคะง่ายๆเลย
ม ค่ะ
หรือว่าอาจจะไปใช้เครื่องมือ เพราะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันเยอะมาก เพื่อที่จะทำให้การดูดออกมันดีขึ้นกว่าเดิม เร็วขึ้นกว่าเดิมนะ เกิดพังผืดน้อยกว่าเดิมนะคะ ได้ผลการรักษาที่ดีกว่าเดิม
อืม
นะไอ้วิธีการที่ใช้เครื่องมือมาช่วยเนี่ยก็มีหลายอย่าง เราสามารถจะใช้แรงดันน้ำก็ได้
ค่ะ
เราสามารถจะใช้คลื่นความถี่วิทยุก็ได้ สามารถใช้คลื่นเสียงก็ได้ หรือสามารถใช้เฉพาะแค่การสั่นของเครื่องมือก็ได้
อืม
มันเป็นตัวที่ช่วยทำให้เราย่นระยะเวลาของการดูดแบบธรรมดา
อ๋อ
นะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการทำให้เกิดการกระชับผิว อย่างเช่นคลื่นความถี่วิทยุเนี่ยเป็นพลังงานที่สามารถจะใช้ในการหนึ่งช่วยสลายไขมันและง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ
งั้นดูดออกได้เร็วขึ้นนะ เพราะว่าไขมันมันละลายมันสลาย
อืม ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยมันจะช่วยกระชับทำให้ผิวที่ย้วยหรือผิวที่เหี่ยวหรือผิวที่หย่อนมันเกิดการตึงกระชับและเกิดการหดตัวได้ดีขึ้นนะคะเมื่อมีส่วนของความร้อนเข้าไป
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าในส่วนของคลื่นเสียงเองก็มีส่วนช่วยในการทำให้การสลายของไขมันมันดีขึ้นกว่าเดิม แต่อาจจะมีการกระชับผิวเนี่ยไม่เท่ากับทุกคลื่นความถี่วิทยุ คลื่นเสียงรู้จักกันดีในชื่อของคำว่าเวเซอร์ แต่ตัวที่ใช้คลื่นความถี่วิทยุเนี่ยซึ่งนิยมมากในยุโรปเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นกลุ่มของ body type
ค่ะ
นะคะ นอกจากนี้ก็มีการใช้แรงดันของน้ำเข้าไปทำให้เกิดการแตกตัวของเซลล์ไขมัน
อืม
พอแตกตัวเป็นเซลล์เล็กๆปุ๊บก็เอาออกได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
นะคะ การใช้แรงสั่นของปลายเครื่องมือก็เหมือนกัน
ค่ะ
ก็สามารถจะทำให้เกิดการแตกของเซลล์ไขมัน และทำให้มีการดูดออกได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ
เร็วกว่าเดิม ทุ่นแรงทุ่นเวลา
อืม ค่ะอืม
อืม
แต่ทีนี้เนี่ย อย่างที่เมื่อกี้นันบอกคุณหมอไปว่าบางคนแบบอยากจะแบบออกจากบ้านยังมีเนื้ออยู่เลย
อืม
กลับเข้าบ้านแล้ว
อืม
เอ้ย ฉันดูแบบว่าเล็กลงอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะไปดูดไขมันได้ทุกเคสเลยหรือเปล่าคะ
อ่าไม่ มันก็ต้องดูว่าเราเนี่ยเหมาะสำหรับการดูดไขมันหรือเปล่า
อา
งั้นคนที่จะเหมาะสำหรับการดูดไขมันก็ต้องเป็นคนที่มีน้ำหนักตัวที่เริ่มคงที่แล้ว คือการดูดไขมันเนี่ยมันไม่ได้เอามาใช้แทนการลดน้ำหนัก คือไม่ใช่ว่าเราอ้วนแล้วเราก็
อยากจะมาตัวเล็กๆตัวผอมๆค่ะ
อยากเออใช่อยากตัวเล็กๆผอมมันทำไม่ได้อย่างนั้นนะคะ ก็คือเราต้องลดน้ำหนักก่อนโดยวิธีการอื่นๆนะคะ โดยวิธีการที่ถูกต้องอย่างที่เราคุยกันตอนต้นรายการ รักษาน้ำหนักให้มันคงที่ก่อน เพราะไม่งั้นดูดไขมันไปเดี๋ยวมันก็เด้งกลับมาไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์
ใช่ แล้วถึงจะค่อยไปจัดการกับส่วนเกินที่มันลดน้ำหนักแล้วไม่ลง
อ๋อ
การดูดไขมันเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นหัตถการที่มีผลข้างเคียง
ค่ะ
งั้นจะต้องรายงานจะต้องแจ้งแพทย์ให้ทราบว่าตัวเองมีโรคประจำตัวอะไรอยู่ มีอะไรที่มันต้องห้ามหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
โรคประจำตัวทั้งหมดที่เรามีเนี่ยเราดูแลยังไงคือจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าคนมีโรคประจำตัวแล้วจะทำไม่ได้
อืม ค่ะ
นะ ทำได้แต่ว่าต้องควบคุมได้ อย่างเช่นถ้าเป็นเบาหวานก็ต้องควบคุมได้
อื
ถ้าเป็นความดันสูงก็ต้องไม่อยู่ในความดันสูงที่มันเป็นขนาดขั้นรุนแรงก็ต้องสามารถควบคุมได้
ค่ะ
แล้วก็เราดูแลร่างกายให้แข็งแรง ทั้งหมดเนี่ยมันก็ต้องเป็นเรื่องที่เราจะต้องแจ้งให้แพทย์ทราบนะรวมถึงประวัติการเจ็บป่วย
อืม
ประวัติการผ่าตัดในอดีต หรือว่าประวัติยาอะไรที่เรารับประทานอยู่นะคะ หรือว่าจะมีประวัติพวกแพ้ยาบางอย่าง ก็ต้องแจ้งให้แพทย์ทราบทั้งหมด
ค่ะ
แล้วจะทำก็ต้องเตรียมตัว
อืม
นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ งดเหล้างดบุหรี่อย่างน้อยก็ต้องสักสองอาทิตย์ หรือถ้าทานยาอะไรอยู่ที่มีผลต่อการแข็งตัวของเลือดก็ต้องหยุดก่อน ยาสมุนไพรทุกชนิดวิตามินอีนะคะ พวกกลุ่มโอเมก้าสาม คือต้องเตรียมตัวให้พร้อมถึงจะค่อยมาดูดไขมัน
ค่ะ โอ้โห อย่างที่คุณหมอบอกเลยค่ะว่าฟังแล้วดูง่าย แต่จริงๆ กว่าจะทำการดูดไขมันได้มัน
รายละเอียดเยอะ
รายละเอียดเยอะจริงๆ
ใช่ค่ะ
มันยากอย่างที่คุณหมอบอกจริงๆนะคะ
<laughs>
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราศึกษาข้อมูลดีแล้วเตรียมตัวดีแล้วทุกสิ่งอย่างไปดูดไขมันแล้ว แต่มันไม่ได้ดั่งใจอะคุณหมอ
อืม
มันจะมีข้อผิดพลาดอะไรที่เกิดขึ้นได้บ้าง แล้วจะทิ้งความทรมานใจให้กับเราเนี่ย อันนี้น่าสนใจมากๆเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อค่ะ
ค่ะ
หมอแนะสนับสนุนโดย Artisin Advanced Formula อาหารเสริมลดน้ำหนักกำจัดไขมันส่วนเกิน รูปร่างสวยสุขภาพดีเป็นจริงได้ เปลี่ยนการลดน้ำหนักให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ
คุณหมอคะ เป็นคนหน้ามันมากอะค่ะ ต้องใช้กระดาษซับมันเป็นประจำ คุณหมอมีวิธีการแนะนำยังไงบ้างคะ
ไขมันที่ถูกสร้างขึ้นบริเวณผิวหน้านั้น ความจริงแล้วมีส่วนช่วยทำให้ผิวมีสุขภาพดี แล้วก็มีความชุ่มชื้นนะคะ แต่ถ้าหากถูกสร้างมากเกินไปเนี่ย ก็อาจจะทำให้เกิดสิวได้ง่ายขึ้น และอาจกลายเป็นปัญหาแทนได้นะคะ พอจะมีวิธีช่วยลดความมันบนใบหน้า นอกจากการใช้กระดาษซับมันได้ค่ะ อย่างแรกต้องลองสำรวจดูก่อนค่ะ ว่าผลิตภัณฑ์ที่เราใช้นั้นเหมาะสมกับผิวหรือยังนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คนที่มีผิวหน้ามันง่าย ก็ควรจะใช้ครีมบำรุง รวมถึงครีมกันแดดและเครื่องสำอางต่างๆ ที่เป็นประเภทเซรั่มหรือโลชั่น หรือประเภท oil free ไม่ควรเลือกใช้ประเภทครีมที่มีเนื้อเหนียวข้นนะคะ คนหน้ามันเนี่ยมักจะชอบล้างหน้าบ่อยๆนะคะ แล้วก็ชอบใช้ผลิตภัณฑ์ที่หลังล้างหน้าแล้วทำให้รู้สึกหน้าแห้ง ซึ่งเป็นวิธีที่ผิดค่ะ วิธีที่ถูกเนี่ยคือล้างหน้าแค่เพียงวันละสองครั้งด้วยผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่อ่อนโยนจะดีกว่านะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์ผลัดเซลล์ผิว พวกกรดผลไม้อ่อนๆนะคะ หรือว่า เอ เอช เอ ย้ำว่าอ่อนๆนะคะ ทางที่ดีไม่ควรเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็จะช่วยทำให้หน้าแห้งขึ้นได้นิดนึงค่ะ หน้ามันเนี่ยอาจเกิดจากความผิดปกติของฮอร์โมน ยกตัวอย่างเช่นภาวะที่เรียกว่า พี ซี โอ ซึ่งจะทำให้ผู้ป่วยมีอาการของฮอร์โมนเพศชายเกิน ซึ่งอาจทำให้ผิวมันกว่าปกติได้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีเลเซอร์บางกลุ่มที่ช่วยลดอาการหน้ามันได้ เช่น ไฟทัช หรือ แฟคทอร่า เป็นต้นนะคะ ที่น่ากลัวที่สุดนะคะ คือคนที่ไปซื้อยากลุ่มกรดวิตามิน เอ มารับประทานเองจากร้านขายยานะคะ ซึ่งยากลุ่มนี้เนี่ยช่วยลดอาการหน้ามันได้ แต่มีผลข้างเคียงที่น่ากลัวในระยะยาวนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอาจทำให้ไขมันในเลือดสูง หรืออาจทำให้ตับอักเสบได้ค่ะ
หมอชวนคุยช่วงที่สอง อยากขาวเหมือนสาวเกาหลีใช้จินเสงโลชั่น โสมครีมลดริ้วรอย ปรับผิวขาวจากประเทศเกาหลี มีจำหน่ายที่ศูนย์การแพทย์ medisci อัจจิมาสหคลินิก กำลังสนุกเลยค่ะวันนี้นะคะ คุยกับหมออัจจิมาเราคุยกันเรื่องของการดูดไขมันรู้จักแล้วว่ามันคืออะไรใช้เทคโนโลยีอะไรแล้วช่วยอะไรได้บ้าง
อืม
คราวนี้เรามาดูกันว่าถ้าเกิดมันไม่ได้ดั่งใจ
อืม
<laughs> ผลไม่ได้อย่างที่คนไข้ต้องการอาจจะมีสิ่งที่ทรมานใจหรือคำถามคาใจ
อืม
เราจะมาถามคุณหมอแทนคนไข้คนอื่นๆนะคะ
ค่ะได้
อันดับแรกเลยแนนถามแทนตัวเองคุณหมอคะดูดไขมันเนี่ยเห็นภาพแล้วมันรู้สึกมันเจ็บใช่มันเจ็บไหมคะคุณหมอ
น่าจะเจ็บใช่ไหม <laughs> คือจริงๆแล้วเนี่ยที่จะลดความเจ็บจากการดูดไขมันเนี่ยมันทำได้สองวิธี
ค่ะ
วิธีแรกคือดมยาเลย
พกยาสลบเลย
อ่าดมยาเลยส่วนใหญ่จะทำโดยศัลยแพทย์นะซึ่งเขาก็จะดูดปริมาณที่มากๆก็จะใช้การดมยาเป็นหลัก
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่ามันทำได้เร็วนะคะแต่ว่าถ้าแพทย์อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มของแพทย์ผิวหนังเนี่ย
ค่ะ
เขาจะใช้การดูดไขมันโดยการฉีดยาชาเฉพาะที่
อ๋อ
ซึ่งจะใช้เวลาทำนานกว่าเพราะว่าจะต้องเสียเวลาฉีดเข้าไป
ค่ะ รอชาอ
รอีให้ยาชาชาแล้วถึงจะค่อยทำแต่ว่าคนไข้เนี่ยจะรู้สึกตัวตลอดเวลาในขณะที่ทำการดูดไขมันนะคะแล้วก็มีการคุยกันก็
กอืมค่ะ อืม อื ม
happy ก็คือคุยกันไปนะคะในระหว่างที่ทำคือไอ้เจ็บเนี่ยมันเจ็บจากการที่เราใส่ยาชาเข้าไปซึ่งมันตอนแรกแค่นั้นเองเปิดเป็นรูเล็กๆประมาณสามมิลลิเมตรเสร็จแล้วก็ใส่ยาชาเข้าไปมันเจ็บแค่ตอนที่เราใส่ไปเฉยๆพอหลังจากที่เราเริ่มใส่เข้าไปแล้วก็จะเริ่มค่อยๆหายเจ็บเพราะมันจะชาไปทั่วหมด
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
คือนอกเหนือจากการที่มันจะไม่ค่อยเจ็บหลังทำแล้วเนี่ยการใช้ยาชาเฉพาะที่ผสมกับน้ำเนี่ยยังมีข้อดีอีก
คือ
ก็คือมันช่วยในการลดปัญหาการเกิดการติดเชื้อ
อ
เนื่องจากว่าไอ้น้ำยาชาเจือจางที่ใส่เข้าไปเนี่ย
ืม ค่ะ
มันเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของเหมือนกับเป็นยาฆ่าเชื้อไปด้วย
ฆ่าเชื้อ อ๋อ
งั้นในกลุ่มคนไข้ที่ใช้ยาชา
ค่ะ
เจือจางเฉพาะที่ทำให้ชาเนี่ยกลุ่มนี้จะมีอัตราการเกิดเรื่องของการติดเชื้อน้อยมาก
อ่าคำถามคาใจข้อแรกผ่านไปก็คือไม่เจ็บทนได้ติ๊กถูกผ่านยอมทำค่ะ
ง่าไหว <laughs>
ข้อที่สองเจอมากระตัวเห็นมากระตาคุณหมอค่ะเป็นน้องพริตตี้ที่มาพูดคุยในรายการเขาบอกพี่แนนอย่าไปดูไขมันนะหนูไปดูต้นขามาเนี่ยผลพวงที่ได้นางเปิดให้ดูผิวเป็นคลื่นค่ะคุณหม่อ
อืม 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 ใช เพราะว่าการดูดไขมันเนี่ยมันต้องอาศัยเทคนิคและก็ความเข้าใจที่ถูกต้องของกายวิภาคของบริเวณที่เราจะดูด
ค่ะ
ต้องดูดให้ถูกชั้น ถ้าเราดูดตื้นเกินไปมันก็จะเกิดปัญหาก็คือผิวหนังเป็นคลื่น
อื
มันก็เหมือนกับเราเกิดพังผืดข้างใต้ก็จะดึงลังขึ้นมาทำให้ลักษณะเหมือนกับเป็นเซลลูไลท์
อ๋อ ค่ะ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยไอ้ผิวที่เป็นคลื่นอีกอันหนึ่งก็อาจจะมาจากการที่กลุ่มของเทคโนโลยีที่ใช้บางทีเนี่ยถ้าสมมติพลังงานความร้อนบางตำแหน่งมันสูงเกินไป ก็อาจจะทำให้บริเวณนั้นเนี่ยเกิดเหมือนกับเป็นก้อนแข็งขึ้นมาได้ แล้วก็เลยทำให้เหมือนกับดูลักษณะของผิวที่เป็นคลื่น ซึ่งบางทีเนี่ยเราต้องมาแก้จากหลังทำก็ได้
อื
อืม
ม อันนี้อาจจะเกิดผลข้างเคียงได้
แก้ได้อยู่ ใช่ใช่
อ่ะ งั้นอันข้อนี้ยังไม่ติ๊กถูกต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วน
อืม
ข้อสุดท้ายคุณหมอขา
อืม
ขาเรามีสองข้าง แขนเรามีสองข้างโอกาสที่ดูดไขมันแล้วมันจะไม่เท่ากันมีไหมคะ
อือหือ อ่าอันนี้คือมีแน่นอน คนไข้เนี่ยต้องรับทราบไว้เลยว่าโอกาสที่จะไม่เท่ากันมี จริงๆแล้วทุกอย่างนะ
อุตะ
ไม่ว่าจะเป็นการฉีดหน้าก็เหมือนกัน
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งธรรมชาติเนี่ยมันให้มาไม่เท่ากันอยู่แล้วงั้นถ้าสังเกตลองขาตัวเองดีๆนะโครงสร้างเราก็ไม่เท่ากัน
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ตรวจคนไข้ก่อนดูดต้องบอกคนไข้ก่อนเลย เวลาที่เราดูดเนี่ยการดูดไขมันออกก็เหมือนกัน
ค่ะ
คือบางทีเนี่ยชั้นไขมันมีที่เราก็ต้องดูดได้แค่นี้ เราอาจจะไม่ได้ดูดจนกระทั่งมันเล็กมากจะไปเท่าอีกข้างหนึ่ง
อืม
แล้วก็ที่สำคัญมากๆคือหลังจากที่ดูดแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยการที่เราจะต้องเอาข้างหนึ่งออกมากกว่าอีกข้างหนึ่งบางครั้งการดูดมันอาจจะไม่เท่ากันก็ได้
ค่ะ
นะคะซึ่งอาจจะทำให้คนไข้เนี่ยมีความรู้สึกเหมือนกับว่าดูดออกแล้วขาไม่เท่ากัน
อา
ต้องขึ้นอยู่กับแต่ละเคส
แต่ความเสี่ยงมี
แต่ความเสี่ยงเนี่ยมีคือจะให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาว่ามันไม่ใช่
ค่ะ อาการแทรกซ้อนหรือว่าผลข้างเคียงจากการดูดไขมันที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ถ้าจะมีนะคะก็จะเป็นเรื่องของการติดเชื้อ
อืม
คือการติดเชื้อเนี่ยสามารถจะเกิดขึ้นได้เมื่อเรามีแผลนะคะเข้าไปในส่วนของร่างกายยังไงมันก็มีโอกาสที่จะมีการนำเชื้อโรคเข้าไปได้ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลขึ้นอยู่กับเทคนิคการทำของแพทย์ซึ่งโดยปกติทั่วไปถ้าใช้เป็นแบบยาชาเฉพาะที่อย่างที่หมอบอกการติดเชื้อน้อยมาก
ค่ะ ค่ะ อืม
คือถ้าจะมีก็อาจจะเกิดจากการทำแผลไม่สะอาดงั้นการติดเชื้อก็จะอยู่ตรงบริเวณที่เป็นแผลเปิดเข้าไปเท่านั้น
ค่ะ อืม
จะไม่ค่อยลุกลามไปข้างใน
ค่ะ
นะคะส่วนอีกอันหนึ่งที่เกิดขึ้นได้ก็คือเรื่องของอาการชาซึ่งบางทีเนี่ยอาจจะโดนกลุ่มของเส้นประสาท
ค่ะ
ซึ่งอาการชาเนี่ยก็จะค่อยๆหายไปนะคะไม่ไม่เป็นถาวร
อ๋อ ไม่ได้ชาตลอด <chuckles>
อ่าไม่ได้ชาตลอดนะคะ
ค่ะอืม
นอกจากนี้ก็จะมีอันที่เจอบ่อยที่สุดคือเรื่องของแผลเป็น
ค่ะ
เพราะว่าเวลาเปิดเนี่ยเราเปิดรูเล็กๆนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นรูเล็กๆในคนไข้บางรายที่มีความเสี่ยงของการเกิดแผลเป็นได้ง่ายอาจจะเหลือเป็นรอยดำก็ได้อาจจะเหลือเป็นรอยแดงอยู่นานหรือว่าอาจจะเหลือเป็นคีลอยด์ก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ในคนที่มีเขามีความเสี่ยงอยู่แล้วนะคะในกลุ่มคนเอเชียในโอกาสที่จะเกิดรอยแผลเป็นรอยแผลสีดำหรือสีคล้ำเนี่ยมีสูงกว่าคนผิวชาติอื่น
อืม
เพราะฉะนั้นเทคนิคก็สำคัญ
ค่ะ
นะคะมีเทคนิคให้เลือกใช้อีกก็คือแทนที่จะเปิดอยู่รูเดียวเปิดหลายๆรู
อืม
เราไม่ใช้รูในการดูดเพียงรูเดียวมันจะทำให้ผิวบริเวณนั้นเนี่ยมันถูกเสียดสี
ค่ะ
ถูกแรงเสียดทานอยู่นาน ก็ไปเปิดหลายๆรู
อืม
งั้นการหายก็จะเร็วขึ้น
ค่ะ
แต่ว่าการเปิดหลายๆรูก็ต้องระวังในคนไข้ที่เป็นแผลเป็นง่ายในคนไข้ที่เป็นคีลอยด์ก็ต้องระวัง
อืม ค่ะ แต่ก็สามารถรักษาให้หายได้ในภายหลังหรือเปล่าคะคุณหมอคะ
ต้องมาทำการรักษาอื่นๆ อาจจะเป็นการฉีดสารเข้าไปยับยั้งการเจริญของเซลล์ผิวหนัง
ค่ะ
หรืออาจจะต้องใช้ควบคู่กับแผ่นซิลิโคนเจลแปะ หรืออาจจะต้องกลุ่มใช้เลเซอร์เข้ามาช่วยนะคะ คือใช้เลเซอร์ที่ช่วยรักษาแผลเป็นหรือรักษาคีลอยด์อืม
ค่ะแล้วอย่างคนที่เขาไปดูดพลาดมาแล้ว แล้วผิวเป็นคลื่นเนี่ยแก้ได้ไหมคะ
อืม อ่าแก้ได้
อ๋อ
ก็คือดูว่าถ้าสมมติคนไข้มาด้วยผิวเป็นคลื่นหลังจากการดูดไขมัน
ค่ะ
เราก็ต้องดูก่อนว่าไอ้ผิวที่เป็นคลื่นนั้นนะมันเป็นจากส่วนเกินหรือว่ามันเป็นจากบุ๋มเข้าไป คือถ้าเป็นส่วนเกินเนี่ยมันก็จะมีการใช้ตัวสลายไขมัน เพราะว่าพวกนี้ส่วนใหญ่เวลาเป็นมันจะเป็นบริเวณเล็กๆ คืออาจจะใช้สลายไขมันตรงบริเวณที่เกินนั้นออกไป หรือแม้กระทั่งดูดไปใหม่อีกทีก็ได้ตรงบริเวณนั้นดูดเฉพาะที่
ค่ะ
ส่วนถ้าเป็นบุ๋มมันก็สามารถทำได้นะ ก็คือตัดพังผืดด้านล่างเสร็จแล้วอาจจะใช้ไขมันเติมเข้าไป
อื้อฮื อ ค่ะ
อาจจะไปดูดไขมันจากตรงอื่นของร่างกายมา แล้วก็เติมใส่ลงบริเวณนั้นเข้าไป หรือว่าอาจจะใช้สาร hyaluronic acid ก็ได้ แล้วก็เติมใส่ตรงนี้เข้าไป แต่เซลล์ไขมันก็จะอยู่ถาวร
อืม ค่ะ
หรือถ้าเป็นคลื่นแล้วไม่เรียบนะอาจจะใช้พวกคลื่นความถี่ช่วยเหมือนกับคล้ายๆรีดผิวทำให้เกิดมีการจัดเรียงตัวของเซลล์ไขมัน เอาไขมันส่วนเกินออกไป แล้วก็ทำให้ผิวมันเรียบเนียนและกระชับมากขึ้น ก็ทำได้
อืม ค่ะโอ้โฮ
อืม
วันนี้นี่เราได้ข้อมูลเยอะมากเลยนะคะ คืออย่างน้อยก่อนที่เราจะตัดสินใจทำการดูดไขมันเนี่ยต้องศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด
ต้องศึกษาให้ดีใช่
อย่างงี้เนี่ยนะเชื่อว่าใครหลาย ๆ คนที่อยากจะเลือก เอ่อ ลดความอ้วนของตัวเองด้วยวิธีการดูดไขมันนะคะ ก็คงจะต้องมีข้อพิจารณาหลายต่อหลายอย่าง
อืม
อยากให้คุณหมอสรุปฝากทิ้งท้ายเกี่ยวกับการพิจารณาก่อนดูดไขมันสักนิดหนึ่งค่ะ
อ่าก่อนจะดูดไขมันเนี่ยหนึ่งตัวเองต้องพร้อม
ค่ะ
ทำความเข้าใจให้ถูกต้องว่าการดูดไขมันเนี่ยหนึ่งมันไม่ใช่การลดความอ้วนนะ ไม่ใช่การลดน้ำหนักนะ
ค่ะ
คุณต้องพร้อมในการที่จะทำการดูดไขมันเพื่อกระชับสัดส่วน
อืม
นะคะ เพื่อเอาไขมันส่วนเกินบางบริเวณออก
ค่ะ
แล้วก็หลังจากการดูดไขมัน คุณก็ต้องดูแลร่างกายใส่ผ้ายืดที่รัดกระชับ
อืม
ก็ต้องยอมใส่เพื่อทำให้ผลการรักษามันดีขึ้น แล้วก็ไม่มีความคาดหวังที่มากเกินไป หลังจากนั้นก็เลือกแพทย์ที่ดี
อืม สำคัญที่สุด
เลือกแพทย์ที่ดีเลือกแพทย์ที่มีประสบการณ์
ค่ะ
แล้วก็เลือกเทคโนโลยี
อื
นะคะ ให้ถูกต้องกับปัญหาของคนไข้แต่ละคน
ม ค่ะ เท่านี้ล่ะค่ะ ถ้าเกิดว่าเอาข้อแนะนำของคุณหมอต่างๆไปพิจารณาก่อนการดูดไขมันก็จะได้ลดเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงต่อการมีสิ่งหรือเรื่องทรมานใจหลังจากการดูดไขมันมาสำหรับคุณผู้ชมทุกๆคนนะคะ
ค่ะ
แหมวันนี้สนุกสนานมากเลยได้แรงบันดาลใจในการดูแลตัวเองไปอีกหนึ่งอย่างแล้ว ถ้าอยากกระชับสัดส่วนก็ดูดไขมันได้แต่ว่าต้องพิจารณาอย่างที่คุณหมอแนะนำไปนะคะ
ค่ะ
เอาละวันนี้หมดเวลาของรายการคุยกับหมออัจจิมาแล้วนะคะ อย่าลืมว่าเรามีนัดกันมาเจอกันที่นี่เหมือนเดิม สัปดาห์หน้าเรายังคงอยู่ที่นี่นะคะ ที่ medisci ค่ะ สาขาทากะทาว อยู่ที่สุขุมวิท สามสิบเก้า นี่เองนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้า คุณหมอกับแนนลาไปก่อน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เปิดแล้ววันนี้ศูนย์การแพทย์ medisci สาขาทากะทาวสุขุมวิท สามสิบเก้า โดยแพทย์หญิงอัจจิมา ติดต่อสอบถามได้ที่โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์